เขาบอกให้ผมระวังตลอดคือจะบอกให้ผมระวังตลอดเพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วความที่แบบผมเป็นคนที่แบบโตแล้วไงผมก็เอาแท็ทูไปติดบนภมแพ้เขาจะบอกให้ผมระวังตลอดระวังตลอดบิ๊แอฟฟูบิ๊แอฟฟูไอ้ก็ติดโชว์เลยแฮ้

Next, next, please, your t a ล l now ท o น g รอง r ท้าองแฮฮมมึงซื้อมาทำไมฮะฮะลองแฮฮ์เนี่ยเห็นไหมนเนี่ย uh. ต้องบอกว่าเ <laughs> บสเนี่ยเบสเ่ยยูกิดยินวัสดเบสเบสโกแบงปุ๊บอาบแบบบายแททูฟอร์ชาลีวันนั้นเบสแททูเวปี่กูตแบงคิวแบงคิวโอ้แบงคิวน่ขอบคุณมาก